พรีวิวจัดเต็มลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแม็คก้าคัมแบ็กซ้อม อัปเดตล่าสุดเตียโก้ร็อบโบบายเซติชจากปากเจอเก้นคล็อปมกราคมมีลุ้นหรือไม่ ขึ้นเต็ง2พรีเมียร์และก็เรื่องราวอื่นที่น่าสนใจ 30 ธันวาคมกับผมโค้ชแอ็คนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ วันนี้เรามาพรีวิวกันล่วงหน้าหน่อยเพราะว่าข้อมูลมันไหลมาแล้ว บทสัมภาษณ์ของคล็อปข้อมูลจากสื่อต่างๆนานานะครับที่จะเจอกับนิวคาสเซิลในวันจันทร์มาดูข้อมูลกัน แล้วก็ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ครับ แล้วก็ไปดูผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนนะครับสำหรับพื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินใครต้องการปูพื้นบ้านใหม่ SPC Smart Mat ตอบโจทย์ทุกการใช้งานกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ 100% ผิวสัมผัสคล้ายไม้จริงมีลายให้เลือกมากมาย ไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร 0632081188 ขอบคุณ Premium Craft Pizza ด้วยนะครับนิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง 400 ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้า ในกรุงเทพมหานครมีหลากหลายสาขาต่างจังหวัดมี 3 สาขาโทรสั่ง Delivery 02 105 4555 การันตีความอร่อยนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ กดไลค์กดแชร์กันออกไป โปรแกรมการแข่งขันนะครับลิเวอร์พูลเราเตะวันจันทร์เนาะให้คิดตามแบบนี้เลยวันนี้วันเสาร์เนี่ยไม่มีลิเวอร์พูลแต่ถ้าจะดูก็จะมีเชลซีนะฮะเจอลูตันมีแมนซิตี้เจอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมีวิลล่าเจอเบอร์ลี่มีแมนยูไปเยือนฟอเรสต์นะครับส่วนวันอาทิตย์ก็จะมีอาร์เซนอลฟูลแลมมีสเปอร์บอร์นมัธนะครับแต่ว่าลิเวอร์พูลของเราเตะวันจันทร์นะครับเจอกับนิวคาสเซิล ในเวลาตี 3นะอันนี้เป็นการปรีวิวล่วงหน้าถึง 2 วันเลยด้วยกันนะครับ โอเคทีเนี้ยตารางคะแนนเรามี 42 แต้มหลังผ่านครึ่งทางแรก 19 นัด นำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับเจอกับนิวคาสเซิลที่อยู่อันดับที่ 9 มี 29 คะแนนนะครับ ปีนี้นิวคาสเซิลก็ถือว่าฟอร์ม drop ลงไปจากปีก่อนด้วยนะครับด้วยปัญหาหลายๆอย่างนะ สถิติการพบกันนะครับในช่วง 5 เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกเนี่ย ลิเวอร์พูลชนะรวดเลยนะครับมา 5 เกมแล้วในการเจอกับนิวคาสเซิล อาจจะเป็นเกมที่ยากอยู่เสมอในการเจอกับนิวคาสเซิลแต่ช่วงหลังลิเวอร์พูลมักจะหาทางในการเฉือนชนะได้ อาจจะ 1-0 2-1 อะไรก็ตามนะครับแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามแต่เมื่อดูจากสถิติแบบนี้ลิเวอร์พูลมักจะชนะนิวคาสเซิลไม่ค่อยขาดในช่วงหลังก็นั่นแปลว่าเราก็ต้อง อย่าประมาทเหมือนกันนะครับ ในขณะที่ฟอร์มการเล่นนะครับลิเวอร์พูล4เกมหลังสุดไม่แพ้ใครนะครับในทุกรายการในเกมลีกเนี่ย ก็ ไม่แพ้ใคร3นัดติดต่อกันในเกมลีกฟอร์มนัดล่าสุดก็เอาชนะเบอร์ลี่ได้ 2-0 ส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยฟอร์มไม่ดีครับ ในรอบ6เกมหลังสุดทุกรายการเนี่ยชนะนัดเดียวคือชนะฟูลแลม ที่เหลือเนี่ยไม่ว่าจะบอลถ้วยบอลลีกบอลไลแพ้หมดเลยนะครับเห็นไหม นิวคาสเซิลเองกำลังอยู่ในช่วงฟอร์ม drop เหมือนกันนะครับ มาดูความพร้อมของทั้ง2ทีมกันนะครับเริ่มต้นกันที่ฝั่งลิเวอร์พูลกันก่อนเลยเอาแบบ ละเอียดเลยแล้วกันนะ แม็คก้าครับแม็คคาลิสเตอร์คนซ้ายครับ ตอนที่เจอร์เกนคล็อปพูดแถลงข่าวเนี่ยมันมาตั้งแต่เย็นๆบ้านเราซึ่งภาพซ้อมยังไม่ได้ปล่อยออกมาเย็นๆบ้านเรามันก็คือประมาณเที่ยงอังกฤษนะฮะของวันศุกร์เขาบอกว่าแม็คก้าเนี่ยเราต้องรอดูกันอีกทีนึงว่าวันนี้วงเล็บก็คือวันศุกร์นะเขาจะกลับมาซ้อมได้ประมาณไหนซ้อมกับทีมได้หรือไม่เรายังไม่ได้ตัดสินใจแล้วก็หมอยังมาไม่ถึงเดี๋ยวเราต้องตัดสินใจร่วมกับหมอถ้าเราได้เขากลับมาในเกมนิวคาสเซิลนี้คงเป็นอะไรที่ดีมากๆเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเสียเอนโดไปหลังจากจบเกมนี้เพื่อไปเล่นในศึกเอเชียนคัพซึ่งพอคล็อปพูดออกมาครับแล้วก็ถัดจากนั้นอีกประมาณ3ชั่วโมง4ชั่วโมง เว็บไซต์ทางการปล่อยรูปออกมาแล้วก็แม็คคาลิสเตอร์ซ้อมร่วมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้ว คล็อปใช้คำว่า late fitness หรือว่าการเช็คฟิตแม็คคาลิสเตอร์อีกทีหนึ่งแต่เมื่อซ้อมได้แบบนี้ ผมเชื่อว่าอาจจะมีชื่อเป็นตัวสำรองอย่างน้อยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเพื่อนๆให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะฮะ นี่ ดังนั้น เอนโดก็ยังอยู่นะฮะอย่างที่บอกเอนโดกับซาร่าจะอยู่เกมนิวคาสเซิลเป็นนัดสุดท้ายก่อนจะไปรับใช้ทีมชาติในภารกิจของตัวเองทวีปตัวเองนะฮะนี่แม็กก้ากลับมาอันนี้ข่าวดีนะดังนั้นคืนนี้เราอาจจะเห็นแม็กก้ามีชื่อบนมานั่งสำรองครับ ส่วนร็อบโบ้ครับนะคล็อปบอกว่าในรายของแอนดี้โรเบอร์สันเนี่ยคนขวานะ เขายังต้องใช้เวลาพักฟื้นอีกสักระยะหนึ่งนะ เพราะว่าการฟื้นตัวที่หัวไหล่เนี่ยต้องใช้เวลาเพิ่มอีกนิดนึง จากการอัปเดตล่าสุดเลยเพราะเขาผ่าตัดใหญ่มาและยังไม่ใกล้เคียงกับการ comeback มาซ้อมกับทีมในตอนนี้เขาสามารถทำอะไรหลายๆอย่างได้โดยใช้แขนของเขาได้แล้ว นั่นก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ถามว่าการกลับมามันยังไกลอีกประมาณนึง นะ มันยังไกลประมาณนึงเดือนมกราคมนี้ เขามีโอกาสที่อาจจะพลาดลงเล่นทั้งเดือนมกราคมนี่คืออัปเดตใหม่เลยนะครับตอนแรกเนี่ย ทั้งสื่อทั้งคล็อปเคยพูดว่า มกราคมอาจจะกลับมาได้โฮฟูหรืออะไรก็ตามแต่ตอนนี้เหมือนกับน่าจะเป็นอัปเดตใหม่ที่สุดจริงๆเลยว่ายังเร่งขนาดนั้นไม่ได้ แต่เขาบอกว่าภายในเดือนมกราคมเราจะเห็นทิศทางของร็อบโบ้ใกล้กลับขึ้นมาเรื่อยๆใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆแน่นอน ถ้าฟังจากที่เขาพูดเนี่ยผมว่าโอกาสที่จะกลับมาได้ภายในเดือนมกราคมของร็อบโบ้มีไม่ถึง 10-15% ไม่ถึง 20% อะแต่ 80% น่าจะยังไม่ทันสำหรับเดือนมกราคมแต่กุมภาพันธ์อันนี้ทันแน่เพราะเขาพูดเองเลยว่ามกราคมมันจะเป็น ช่วงของการฟื้นตัวที่ใกล้ใกล้ใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆเป็นลักษณะแบบนั้น ขณะที่ในรายของติอาโก้ อัลคันทาร่าและบายเซติชครับมาอัปเดตกันหน่อย นะ ติอาโก้เนี่ยมีข่าวเหมือนกันนะว่าเริ่มซ้อมเบาๆเริ่มซ้อมอะไรได้แล้วอ่ะแต่ยังไม่ได้ซ้อมกับทีมนะครับเพื่อนๆ แต่เริ่มซ้อมเบาๆได้แล้วซึ่งนั่นเป็นสัญญาณที่ดีครับท่านผอ.โรงพยาบาลที่พวกเราคิดถึงหรือว่าบางคนอาจจะลืมหน้าลืมตากันไปแล้วก็ตามแต่ว่า แง่ดีคือซ้อมเบาๆได้แล้ว สู่ step นี้นะครับ แล้วคล็อปบอกว่าถึงจุดหนึ่งติอาโก้จะสามารถกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ภายในเดือนมกราคมนี้แน่ แต่เราจะต้องเอาให้ชัวร์ว่า เราจะต้องไม่ให้เขากลับมาเร็วจนเกินไป การที่เขาเจ็บสะโพกมาอย่างยาวนานต้องให้เวลาเขาฟื้นตัวอย่างเต็มที่จริงๆ สรุปของติอาโก้คือภายในเดือนนี้เราอาจจะได้เห็นเขา นะ แต่ในส่วนของคนขวาครับ อย่างสเตฟานบายเซติชเนี่ย อันนี้เป็นอะไรที่ผมต้องบอกเพื่อนๆว่า มีความซับซ้อน ซ่อนเงื่อนเล็กน้อยเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าคล็อปบอกแบบนี้ฮะ ในเดือนมกราคมนี้ ถ้า คุณไปถามตัวของบายเซติชตอนนี้เลยว่า เฮ้ย ยังไง ร่างกายเองเป็นไงบ้าง บายเซติชจะตอบพวกคุณทันทีว่า โอ้ยผมพร้อม แล้วจะให้ผมซ้อมได้หรือยังนะฮะ แต่ปัญหาที่เขาเจอคือเรื่องของการเติบโตของร่างกายเนาะ ไอ้กระดูกหักล้าที่มันมาพร้อมกับร่างกายที่ยังโตไม่หยุดเนี่ย มันทำให้ต้องระมัดระวังมากๆ ด้วยวัยแบบนี้เนี่ย เรายังเร่งเขาไม่ได้ คือถ้าถามให้เขาซ้อมเลยได้ไหมวันนี้เลยเนี่ย เขาบอกซ้อมได้เลย เพราะว่าตัวเขาพร้อมอยู่แล้ว แต่ถ้าซ้อมแล้วไม่แน่ มันอาจจะเกิดการเสี่ยงกลับมาเจ็บอีกครั้งหนึ่งแล้วเขาก็จะต้องหายไปอีก5สัปดาห์ พวกคุณต้องการแบบนั้นหรือเปล่า ตอนนี้สิ่งที่เรารอได้คือต้องรอการตัดสินใจจากแผนกทีมแพทย์ของเราเท่านั้น ถ้าทีมแพทย์ไม่อนุญาตไฟเขียวให้กลับมาซ้อมได้ก็ทำอะไรไม่ได้ มันไม่ใช่การตัดสินใจของตัวผม ไม่ใช่การตัดสินใจของตัวบายเซติด มันเป็นสิ่งที่เราต้องรับมือ และแน่นอนสิ่งนี้มันคงรบกวนจิตใจทำให้ ตัวของบายเซติดรำคาญใจบ้างเหมือนกันกับการที่ รู้สึกว่าตัวเองเหมือนพร้อมแล้ว แต่แบบยังกลับมาซ้อมไม่ได้ นึกภาพออกใช่ไหมเพื่อนๆ มันก็อาจจะแบบรู้สึกแบบทำไมฉันรู้สึกพร้อมแต่ทำไม ทีมงานไม่ให้ฉันกลับมาซ้อมสักทีอะไรแบบเนี้ยนะครับ นี่ก็คืออัปเดต ที่ผมคิดว่าน่าจะครบถ้วนเหมือนกันนะ ในขณะที่ฝั่งนิวคาสเซิลเนี่ย โอ้โห ดูนะ ฝั่งเราตัวเจ็บก็เยอะนะ แต่ดูฝั่งนิวคาสเซิลแดงเถือกเลย อัปเดตแบบนี้แล้วกันว่าจามาลลาเซลเนี่ย จาก list ในนี้นะ WhoScored เขายังไม่ได้อัปเดต แต่ว่าผมไปดูบทสัมภาษณ์ของเอ็ดดี้ฮาวมาแล้วกุนซือของนิวคาสเซิล จามาลลาเซลเนี่ยมีลุ้นหายเจ็บกลับมาแล้วก็ลุ้นเช็คฟิตในเกมนัดนี้ แต่อื่นๆใดๆคนที่เหลือเนี่ยยังไม่พร้อมทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นนิกโป๊ปผู้รักษาประตูมือหนึ่งยังเจ็บอยู่แจคอบเมอร์ฟี่ ฮาวิบาร์นส์ โจวิลล็อก เอเลียตแอนเดอร์สันนะครับ พวกนี้ไม่พร้อม ฮาเวียร์มากินโย แมตต์ทาเก็ตนะครับ รวมไปถึงซันโดโตนาลีที่ยังติดโทษแบน 8 เดือนที่เขา มีส่วนร่วมกับการพนันอยู่นะครับ มันผิดกฎฟีฟ่านะ ห้ามเล่นพนันฟุตบอลนะครับ ซึ่งโดนแบนยาว 8 เดือนใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด 8 เดือนหรือ 1 ปี 8 เดือนแหละนะ ก็ อีกยาวไกลครับสำหรับในรายของซานโดโตนาลีนะครับ นี่คือสภาพความพร้อม line up ที่คาดแล้วกันนะครับ ก็เว็บไซต์ WhoScored คาดเอาไว้คร่าวๆว่าลิเวอร์พูลจะส่งเป็นอาริซงเบเกอร์เฝ้าเสา โกเมส ฟานไดค์ ควันซ่า อาโน อันนี้ผมว่าเขา copy paste จากนัดที่แล้วนะ ซึ่งผมมองว่าไม่ใช่ ผมมองว่าตรงควันซ่าเนี่ยต้องเปลี่ยนกลับมาเป็นโกนาเต้ครับ แล้วก็ 3 แนวรุกเนี่ย เอนโดใช่ตัวยืนโซโบใช่ แต่ว่าอีกคนนึงเนี่ยก็น่าจะเป็นเอเลียตซึ่งผมมองก็ว่าเป็นไปได้ แต่ไม่แน่เหมือนกัน ผมว่ามองข้ามเคอร์ติสโจนไม่ได้ เคอร์ติสโจนไม่ได้เล่นมาหลายเกมแล้ว อาจจะเป็นโจนเล่นก่อนเอเลียตเป็นโจนเอนโดโซบอสไลผมมองว่าจะเป็นแบบนี้มากกว่า ส่วน 3 แนวรุกครับ นูนเยส โชต้า ซาร่า เอ้ย ก็ไม่แน่เหมือนกัน อันนี้เป็นการจัดทีมที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจ ถ้าเป็นเซตนี้ก็น่าสนใจเลยครับ ส่วนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ มาในระบบ 4-3-3 นะครับ ดูรับก้า เฝ้าเสา ทิปเปีย ชา บอสแมน ลิลาเมนโต 3 กองกลางนะครับ ไมลี่ กิมาไลส์ โจลิงตัน แล้วก็ 3 แนวรุกครับ กอร์ดอน วิลสัน อีซักนะครับ โอเค ทีนี้มาดูบทสัมภาษณ์ของครอปที่พูดถึงเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ แต่ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับรถยนต์ Suzuki Triple Bonus Deal ดีลใหญ่ส่งท้ายต่อ 3 ต่อส่งท้ายปีนะครับ ต่อแรกช่วยผ่อนสูงสุดนาน 2 ปี ต่อที่2นะครับส่วนลด 15,000 บาท แล้วก็ต่อที่3นะครับดอกเบี้ยในราคาสุดพิเศษรับไปเลยนะครับ ไปที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki ถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้ก็เท่ากับว่า 2 วันสุดท้ายแล้วครับ ถ้าอยากได้โปรโมชั่นออกรถในราคาสุดคุ้มแบบนี้อย่าลืมไปที่โชว์รูมทั่วประเทศภายใน 2 วันนี้เท่านั้นนะครับ โอเค ขอบคุณรถยนต์ Suzuki ด้วย มากันที่เรื่องราวของเจอเก้นคล็อปนะครับ นะคล็อป สัมภาษณ์ไว้หลายเรื่อง ผมแปลไว้แล้ว แล้วผมจะไล่เรียงตามนี้เลย อย่างแรกการเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในค่ำคืนนี้ เจอเก้นคล็อปบอกว่า นะเราจะประมาทนิวคาสเซิลไม่ได้ ในโลกของฟุตบอล อะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ ต่อให้คุณจะมีโอกาสยิง 30-40 ครั้ง บางครั้งโอกาสยิงแบบนั้น คุณก็สามารถแพ้ได้หรือเสมอได้ นี่ก็เราเพิ่งประสบมาเลยนะครับ ในเกมเจอกับนิวคาสเซิลโอกาสอย่างเยอะยิงได้ เกมเจอแมนยูอะใช่ไหมโอกาสเราเยอะมากแต่เจาะเขาไม่เข้ามันก็เกิดขึ้นได้ ดังนั้นเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมและอย่าประมาท นิวคาสเซิลปีนี้คล็อปวิเคราะห์ให้ฟังว่าเราก็วิเคราะห์กันอยู่ นะ ว่า โชคร้ายมีตัวเจ็บเยอะมากๆ ถ้าถามว่าลิเวอร์พูลเพื่อนๆบอกว่าตัวเจ็บเยอะใช่ไหม ไปดูนิวคาสเซิลตั้งแต่เปิดซีซั่นแม่งเจ็บโอ้โหเจ็บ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 เลยนะฮะ แต่พวกเขาก็ยังเล่นฟุตบอลระดับท็อปได้แม้ว่าอาจจะมีช่วงฟอร์ม drop บ้างหรืออาจจะตกรอบศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้วก็บ้างก็ตามนะครับแต่วิธีการเล่นพวกเขายังน่ากลัวอยู่เพียงแต่ว่าคล็อปบอกว่าปัญหาของนิวคาสเซิลคือด้วยการที่ตัวเจ็บเยอะ มากๆทำให้ต้องใช้ line up ชุดเดิมๆ rotation ไม่ค่อยได้ ความเข้าขารู้ใจมีแต่ปัญหาเรื่องแข้งขาอ่อนล้าด้วยการใช้แต่ผู้เล่นชุดเดิมลงเล่นต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องเนี่ย มันก็ทำให้เกิดปัญหาเหมือนกันซึ่งปัญหาลักษณะนี้ เราก็เคยเจอเหมือนกัน ในอดีตการหรืออะไรก็ตามนะครับ เรื่องสถิติ เรื่องต่อมาครับสถิติเกมรับที่ดีที่สุดในลีกเนี่ยเสียประตูไป16ลูกขอแก้ไขเมื่อวานด้วยเมื่อวานนี้ผมก๊อปภาพกราฟิกมาใช่ป่ะว่าลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลเสียเท่ากัน16ลูกแต่จริงๆแล้วไอ้กราฟิกนั้นอ่ะผมลืมเช็คว่ามันยังไม่ได้นับรวม นัดล่าสุดที่ อาร์เซนอลแพ้เวสต์แฮมใช่ป่ะ 0-2 ถ้างั้นบวกไปอีก2ลูกอาร์เซนอลจะเสีย18นั่นแปลว่าลิเวอร์พูลถ้านับครึ่งซีซั่นแรก19นัดลิเวอร์พูลเสียประตูน้อยที่สุด16ลูกครับเสียน้อยที่สุดในลีกเลยนะครับ ซึ่งคล็อปพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าในการเปลี่ยนแปลงทีมตั้งแต่ปีก่อนจนมาถึงปีนี้เนี่ยงานสำคัญงานหลักที่เรามองเป็นพื้นฐานเลยคือการปรับปรุงเกมรับให้ดียิ่งขึ้น ปีที่แล้วเราก็พยายามปรับปรุงนะแต่มันยังปรับปรุงไม่ได้ไอ้ซีซั่นที่แล้วเนี่ย เราเจอกับปัญหาปีที่แล้วตลอดคืออะไร เราเสียบอลในสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดเช่นโดนฉกบอลกลางสนามจ่ายบอลเสียโดนโต้อะไรอย่างเงี้ยเราโดนแบบนี้แล้วเราก็รับมือไม่ได้ ปีนี้ถามว่าเรายังเจอกับปัญหานั้นอยู่ไหมเขาบอกว่าเราก็ยังเจออยู่16ลูกที่เราเสียเนี่ยก็มีครึ่งหนึ่งที่เสียจากจังหวะที่เราครองบอลบุกอยู่แล้วเราเสียบอลกลางสนามหรือเราโดนฉกบอลอะไรก็ตามแล้วเราก็โดนโต้แล้วเราก็โดนยิง บ้างเหมือนกันครึ่งหนึ่งจาก16ลูกก็สัก8ลูกได้มั้งคล็อปบอกไปนะครึ่งหนึ่งเจอแบบนั้น แต่น้อยลงน้อยกว่าปีที่แล้วเยอะ สิ่งที่เราทำคือเราพยายามคุมเกมแต่เมื่อคุณเสียบอลและคุณไม่ได้อยู่ในตำแหน่งเกมรับด้วยเชฟปกติ มันก็เลยทำให้มีโอกาสโดนยิงได้แต่ปีนี้จุดต่างคือที่เราดีขึ้นคือ1เกม counter press เราทำได้ดีขึ้นก็คือการ pressing นำบอลกลับมาครอบครองแล้วเล่นเกมโต้เนี่ยเราทำได้ดีขึ้นนั่นแปลว่าหลายคนในทีมเรามีปฏิกิริยาตอบสนองที่ดีขึ้น ตั้งแต่แดนหน้าจนมาถึงแดนหลังและก็ไอการที่แดนหน้าเรา pressing ดีขึ้นแดนกลางเรามีการ pressing ที่ดีขึ้นมันก็นำพามาซึ่งทำให้กองหลังเรากล้าที่จะดันลายสูงได้ พร้อมเอาบอลกลับคืนครองมาได้และไม่เปิดโอกาสให้คู่แข่งได้เล่นหลังลายเราแบบง่ายๆ ในช่วงเวลาเดียวกันของปีนี้นะคล็อปพูดให้ฟังว่า โอ้โหเป็นช่วงเวลาที่แย่มาก horrible ผวามาก เนี่ยช่วงราวๆสิ้นปีปีใหม่ปีที่แล้วเนี่ย ย้อนกลับไป1ปีที่แล้วนะ ก็คือเราฟอร์มแย่เนาะเราจำกันได้ว่าปีที่แล้วเราแย่จริงๆ แต่ปีนี้เขาบอกว่าผม happy ขึ้นกว่าปีก่อน6เท่า แต่เราต้องพยายามแก้ไขในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละปีเช่น ปีนี้เราก็ยังเจอปัญหานะเราฟอร์มการเล่นดีขึ้นอะไรก็ตามแต่เราก็ไม่ใช่ว่าไม่มีปัญหาเราก็ต้องแก้ตามหน้างานตามเนื้อผ้า ตอนนี้แบ็กซ้ายเราเจ็บ2คนเลยเราก็ต้องหาแนวทางอื่นในการเก็บชัยชนะแล้วก็เราก็ทำได้แต่เรายังต้องแก้ไขต่ออีกเรายังมีเรื่องทีมชุดนี้ยังไม่สมบูรณ์แบบเรายังสามารถพัฒนาต่อไปให้ดีกว่านี้ได้ ยังไม่ตันครับยังไม่ใช่น้ำเต็มแก้วนะครับ พูดถึง อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจครับ คล็อปพูดถึง2คนนี้ครับว่าเราจะต้องเสีย ทั้งเอนโดและซาร่าไปเนี่ยเราจะรับมือยังไง คล็อปบอกว่าถ้าก่อนหน้านี้สักเดือนตุลาคมผมก็ไม่มานั่งคิดเรื่องนี้ เพราะเราจะคิดทำไมในเมื่อเอนโดก็ยังอยู่พร้อมใช้งานในเมื่อซาร่าก็ยังอยู่พร้อมใช้งานแต่สำหรับวันนี้ เราต้องเริ่มคิดแล้ว และผมหวังว่าเราจะมีทางออกหลังจากเกมนิวคาสเซิลเพราะว่าหลังจากเกมนิวคาสเซิลนะ2คนนี้จะไปรับใช้ชาติซาร่าไปรับใช้อียิปต์ในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่น เอนโดไปรับใช้ญี่ปุ่นในศึกเอเชียนคัพนะครับ แต่เขาบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกเราไม่ได้ตื่นตูมขนาดนั้น ในอดีต เราเคยเสียทั้งซาร่ามาเน่ไปเล่นในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นแล้วก็มักจะมีคนนึงเข้ารอบลึกได้ด้วยเป็นอย่างน้อย เราคุ้นเคยกับแอฟริกาคัพออฟเนชั่นดีแล้วตอนนี้เรามีเอนโดที่จะต้องไปเล่นเอเชียนคัพซึ่งเอเชียนคัพ ก็เหมือนกับแอฟริกาคัพออฟเนชั่นแหละในช่วงเวลาเดียวกันที่หายไป เรารู้และเราต้องรับมือกับมันและเราจะทำมันนี่คือสิ่งที่คล็อปบอกนะครับคล็อปพูดเปยก็คือ คงจะพยายามแก้ไขจากสิ่งที่มีอยู่ มากกว่าที่จะไปเสริมทัพ จากสิ่งที่คล็อปพูดนะในส่วนของการขาดโมซาร่ากับเอนโดใน2ตำแหน่งนี้ซึ่งเอาจริงๆเมื่อวานนี้ ในช่องของผมนะครับทำ stream เกม FC ออนไลน์4เอาไว้หัวข้อเมื่อเอนโดซาร่าไม่อยู่ลิเวอร์พูลจะแก้ยังไงเนี่ย เมื่อวานนี้มีคนมาดูกับผมเต็มเยอะเหมือนกันนะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็แลกเปลี่ยนความเห็นกันถ้าใครอยากดูทัศนะจากผมเต็มๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปดูตรงนั้นได้ผมขออนุญาตไม่พูดซ้ำนะครับ เรื่อง การเป็นเต็ง2เนี่ย เป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของ Opta Analysis นะครับเป็นสื่อเก็บสถิติชื่อดังเลยเขาคำนวณจากคอมพิวเตอร์ของเขาคำนวณจากโปรแกรมคำนวณจากตัวเจ็บคำนวณจากฟอร์มการเล่นสถิติเกมเดือนเกมรับเกมรุกเขาคำนวณทุกแง่มุมนะครับ คำนวณจากโปรแกรมอะไรทุกอย่าง ให้เพื่อนๆดูกันแบบนี้นะ มันจะมีแถบบนเห็นไหมครับแถบบนเลข1ถึงเลข20เนี่ย นั่นคือการคาดการณ์ครับให้ดูแถบบนเป็นหลักนะ แถบแนวนอนนะฮะ จะเห็นว่าตรงช่องเลข1นั่นคือโอกาสการจบที่1โอกาสการจบเป็นแชมป์ของลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่ที่ 27% ครับ จะสังเกตว่าในช่องที่1ถ้ามองลูดลงมาเนี่ย จะมีคนที่มีเปอร์เซ็นต์จบเป็นแชมป์มากกว่าลิเวอร์พูลแค่ทีมเดียวแล้วตอนนี้นั่นก็คือ แมนเชสเตอร์ซิตี้ นั่นแปลว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นคือเต็ง1ครับแม้ว่าตอนนี้ซิตี้จะอยู่อันดับ4นะแต่สื่อและก็การวิเคราะห์ของคอมพิวเตอร์ยังมองว่าซิตี้เป็นเต็ง1แต่ลิเวอร์พูลเป็นเต็ง2ครับแซงอาร์เซนอลขึ้นมาก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเป็นเต็ง3ครับอาร์เซนอลเป็นเต็ง2อาร์เซนอลร่วงลงมาครับเป็นเต็ง2เต็ง3แทนเพราะว่าอาร์เซนอลโอกาสเป็นแชมป์อยู่ที่ 15.3% เพื่อนๆเห็นภาพใช่ไหมครับผมขออนุญาตซูมเข้าไปให้มันชัดกว่านี้ เนาะ ก็เห็นประมาณนี้ส่วนนิวคาสเซิลส่วนแอสตันวิลล่า 1.9 โอกาสเป็นแชมป์แล้วก็สเปอร์โอกาสเป็นแชมป์ 0.3 มันก็จะเป็นตัวเลขที่ออกมาประมาณนี้แล้วก็ที่สำคัญครับถ้าดูเขาเรียกว่าพัฒนาการนะครับ พัฒนาการคลองตันหรือจะอะไรก็ตามนะครับแหมมุกอะไรวะเนี่ย จะเห็นว่า นี่ เห็นไหม เห็นความต่างระหว่าง 29 ธันวา DEC มันย่อมาจาก December ซึ่งก็คือเดือนธันวาคมนะครับ 29 ธันวาคมเนี่ย ก็คือล่าสุด แมนซิตี้ 55% ไงลิเวอร์พูล 27 ไง เห็นไหมแต่ถ้าย้อนกลับไปสัก 10 วันที่แล้ว 11 วันที่แล้ว แมนซิตี้ 39% ก็คือเต็ง 1 นั่นแหละ แต่ว่าลิเวอร์พูลเป็นเต็ง 3 เห็นไหม 23.6 อาร์เซนอลเป็นเต็ง 2 29.9 แต่จะเห็นไหมครับ ดูช่องสุดท้ายเลยครับ change นะครับ การเปลี่ยนแปลงซิตี้บวก 15% โอกาสเป็นแชมป์ของซิตี้กลับขึ้นมาบวกเฉยเลยนะฮะ แล้วก็ลิเวอร์พูลบวกของเราบวกเหมือนกันแต่บวกไม่เยอะบวก 3.7 แต่คนที่ลบเยอะเลยครับ คืออาร์เซนอลหลังแพ้เวสต์แฮมเนี่ย คือเขาคงมองเลยครับ คอมพิวเตอร์คำนวณเลยว่า โอ้แพ้เวสต์แฮมแบบนี้โอกาสแชมป์เนี่ยน่าจะยากแล้ว ลบไปถึง 14อ่ะจาก 29 เหลือ 15 เห็นไหม นะก็ประมาณนี้เอาให้เน้นๆดูไปที่ 3 อันดับแรกแล้วกันนะครับ เห็นไหมอ่ะให้ดูอีกทีหนึ่ง โอเค ดูเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ไว้เนาะ อ่ะโอเค ทีนี้มาดูกันที่เรื่องอื่นๆที่นำมาฝากกันแบบเป็นสีสัน ขวบปฏิทิน 2023 นะครับ ย้ำนับแค่ขวบปฏิทิน 2023 โมซาร่าครับ คือมนุษย์ ใน 5 ลีกหลักยุโรปที่แอสซิสต์เยอะที่สุดอันดับ 1 ครับ 15 ลูก น่าจะนับแค่ในเกมลีกนะ รองลงมาเป็นฟลอเรียนเวียส ของเลเวอร์คูเซน13 ลูก รองลงมาเป็นจูเลียนบัน13 ลูก แล้วก็รองลงมาอีกก็เป็นกรีซมันน์ 13 ลูกเช่นกัน แต่ซาร่าเยอะสุดครับที่ 15 ลูกประจำปีนี้ และไอ้ 15 ลูกในประจำขวบปฏิทิน 2023 เนี่ย ถ้านับแค่ในลีกอย่างเดียว ก็เป็นอันดับ 1 ก็เป็นอันดับ 1 อยู่แล้วล่ะ แต่ว่าที่จะให้ดูคือเทรนต์เอง เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเองก็อยู่อันดับ 2 เท่ากับว่า top 2 อันดับ 1 กับอันดับ 2 อ่ะ มีเป็นลิเวอร์พูลกับเทรนต์ เป็นโมซาร่ากับเทรนต์เลย ก็คือเป็นลิเวอร์พูลล้วนเลย แล้วก็ไล่ลงมาก็จะเป็นทอสซา ปาสคาลกอส แล้วก็บุกโยซาก้าอย่างคนละ 11 โอ้สุดยอดครับ ทั้งบางโมแล้วก็เทนนะฮะ ส่วนอันนี้ก็ทิ้งท้ายแล้วกัน เรื่องพี่เป้เนี่ยต่อให้ย้ายฟรีเห็นไหมผมว่าเราก็ไม่น่าจะมีข้อเสนอใดๆไปสู้กับมาดริดได้เนี่ยมาดริดเขามีข่าวแล้วครับว่า ยื่นข้อเสนอให้เอ็มบัปเป้เป็นข้อเสนอเดิมอีกครั้งหนึ่ง ในการเซ็นฟรี เซ็นฟรีที่ว่าเนี่ยมันไม่ฟรีจริงครับ เพราะมันมี signing bonus หรือว่าโบนัสการเซ็นฟรีอะไรก็คือเหมือนเงินกินเปล่าให้กับเอ็มบัปเป้เพื่อซื้อใจครับ130 ล้านยูโร หรือ130 ล้านยูโรถ้าแปลงเป็นเงินปอนด์ก็ประมาณ110 115แถวๆนี้ปอนด์ นี่แค่เงินกินเปล่านะ ยังไม่รวมเงิน net salary นะครับ หรือว่า เงินรายปี 26 ล้านยูโรต่อปีหาร 52 เป็นเท่าไหร่ ประมาณสัปดาห์ละ 400,000 500,000 นะครับ คือค่าเหนื่อยเนี่ยให้น้อยกว่า เปเชนะ เปเชให้ 900,000 ถึง 1 ล้านโดยประมาณ แต่มามาดริดเนี่ยมาดริดให้ประมาณ 4-5 แสนยูโรต่อสัปดาห์ เมื่อดูจาก 2 อันนี้แล้วนะผมบอกเพื่อนๆได้เลยว่าลิเวอร์พูลจะกล้าจ่ายไหมระดับ 400,000 500,000 อันนี้ก็อยู่ที่ลิเวอร์พูลครับค่าเหนื่อยนะแต่ว่าค่ากินเปล่าอีก130 ล้านกล้าจ่ายไหม ผมว่า 2 อันนี้จ่ายได้แต่ทางเดียวเลยคือ ขายโมซาร่าเท่านั้นครับ ถ้าไม่ขายโมซาร่าผมไม่เห็นทางว่าลิเวอร์พูลจะไปเซ็นเอ็มบัปเป้ได้ นะครับบอกไว้แค่นี้แล้วกันนะครับขอเพื่อนๆทุกคนนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ กดไลค์กดแชร์กันออกไปนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับตอนนี้ 307,000 Subscribe แล้วมุ่งหน้าไปด้วยกันนะครับกดกระดิ่งด้วยไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารกดสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้กด donate กดส่งแชท Super Chat กดส่งดาวได้ใน Facebook ขอบคุณทุกคนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ